สวัสดีครับ พบกับ Sportbar News กับการรายงานผลการแข่งขัน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก สัปดาห์ที่ ห้า ครับ เริ่มกันที่คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่แรกลิเวอร์พูลเอาชนะเอเวอร์ตันไป สอง ประตูต่อหนึ่ง จากการทำประตูของไรอันกราเฟนแบกในนาทีที่ สิบ และฮูโกเอเกติเก้ในนาทีที่ ยี่สิบเก้า ส่วนเอเวอร์ตันตีไข่แตกได้จากอิลิสมาน เอ็น ดี ไอ ในนาทีที่ ห้าสิบแปด คู่ถัดมาเบอร์ลี่เสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โดยนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากเนโก้วิลเลียมส์ในนาทีที่ สอง ส่วนเบอร์ลี่ตามตีเสมอได้ในนาทีที่ ยี่สิบ จากเจดอนแอนโทนี ไบรตันเสมอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ไปอย่างสุดมัน สอง ประตูต่อสอง โดยไบรตันได้ประตูขึ้นนำไปก่อน สอง ประตูต่อศูนย์ จากยานคูบ้ามินเตในนาทีที่ แปด และยาซินอายารีในนาทีที่ สามสิบเอ็ด ส่วนท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ประตูตีไข่แตก หนึ่ง ประตูต่อสอง จากริชาร์ลิซอนในนาทีที่ สี่สิบสาม และยานพอลฟานเฮกเก้ทำเข้าประตูตัวเองในนาทีที่ แปดสิบสอง ทำให้ท็อตแนมฮอสเปอร์บุกมาเสมอกับไบรตันไป สอง ประตูต่อสอง เวสต์แฮมยูไนเต็ดแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซไป หนึ่ง ประตูต่อสอง โดยคริสตัลพาเลซขึ้นนำไปก่อนจากชองฟิลิปมาเตต้าในนาทีที่ สามสิบเจ็ด และก็เป็นทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ตามตีเสมอได้ในนาทีที่ สี่สิบเก้า จากเจอร์รดโบเวน แต่ก็เป็นทางคริสตัลพาเลซที่ออกนำอีกครั้งในนาทีที่ หกสิบแปด จากไทริกมิเชล คู่ถัดมาวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์แพ้ให้กับลีดยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อสาม โดยวูฟสามารถออกนำไปก่อนในนาทีที่ แปด จากราดิสลาฟเครซี่ แต่หลังจากนั้นก็เป็นทางด้านทีมเยือนลีดยูไนเต็ดที่สามารถยิงได้ สาม ประตูรวด จากโดมินิกคาลเวิร์ตเลวินในนาทีที่ สามสิบเอ็ด อันตอนสตัตในนาทีที่ สามสิบเก้า และโนอาโอคาฟอร์ในนาทีที่ สี่สิบห้า ทำให้จบเกมลีดยูไนเต็ดสามารถบุกมาเอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ไป หนึ่ง ประตูต่อสาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืนฟอร์มเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไป สอง ประตูต่อหนึ่ง โดยเชลซีต้องมาเหลือผู้เล่น สิบ คนตั้งแต่ในนาทีที่ ห้า หลังจากที่โรเบิร์ตซานเชสทำฟาวล์ไบรอันเอ็มเมอร์โมทำให้โดนใบแดงไล่ออกจากสนาม และในนาทีที่ สิบสี่ ก็เป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ชิงโอกาสขึ้นนำไปก่อน โดยได้ประตูจากบรูโน่แฟร์นันด์ส และในนาทีที่ ยี่สิบ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทิ้งห่างไปเป็น สอง ประตูต่อศูนย์ โดยได้ประตูจากกาเซมิโร่ แต่ในนาทีที่ สี่สิบห้าบวกห้า กาเซมิโร่ก็ถูกไล่ออก ทำให้เจ้าถิ่นเหลือผู้เล่น สิบ คนเท่ากับผู้มาเยือน ในนาทีที่ แปดสิบ เทรโวซาโลบา ก็ยิงตีตื้นให้กับเชลซีไล่มาเป็น หนึ่ง ประตูต่อสอง แต่จบเกมแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังสามารถรักษาสกอร์ไว้ได้ ทำให้พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไป สอง ประตูต่อหนึ่ง คู่สุดท้าย ฟูแล่มเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง โดยเป็นทางเบรนท์ฟอร์ดที่ออกนำไปก่อนจากโจชัวคิงในนาทีที่ ยี่สิบ แต่หลังจากนั้นฟูแล่มก็สามารถยิงคืนได้ สาม ประตูรวดจากอเล็กอีโวบี้ในนาทีที่ สามสิบแปด แฮร์รี่วิลสันในนาทีที่ สี่สิบ และอีธานพินน็อกในนาทีที่ ห้าสิบ จบเกม ฟูแล่มเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง จึงทำให้ตอนนี้อันดับในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ในสัปดาห์ที่ ห้า ก็เป็นทางลิเวอร์พูลที่ชนะรวด ห้า นัด ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงโดยมี สิบห้า คะแนน ตามมาด้วยท็อตแนมฮอสเปอร์ลงแข่ง ห้า นัด มี สิบ คะแนน อันดับที่ สาม อาร์เซนอลลงแข่ง สี่ นัดมี เก้า คะแนน อันดับที่ สี่ คริสตัลพาเลซลงแข่ง ห้า นัดมี เก้า คะแนน อันดับที่ ห้า บอร์นมัธลงแข่ง สี่ นัดมี เก้า คะแนน อันดับที่ หก เชลซีลงแข่ง ห้า นัดมี แปด คะแนน อันดับที่ เจ็ด ฟูแล่มลงแข่ง ห้า นัดมี แปด คะแนน อันดับที่ แปด ซันเดอร์แลนด์ลงแข่ง สี่ นัดมี เจ็ด คะแนน อันดับที่ เก้า เอเวอร์ตันลงแข่ง ห้า นัดมี เจ็ด คะแนน อันดับที่ สิบ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงแข่ง ห้า นัดมี เจ็ด คะแนน เช่นเดียวกันกับในอันดับที่ สิบเอ็ด ลีดยูไนเต็ดลงแข่ง ห้า นัดมี เจ็ด คะแนน อันดับที่ สิบสอง แมนเชสเตอร์ซิตี้ลงแข่ง สี่ นัดมี หก คะแนน อันดับที่ สิบสาม นิวคาสเซิลยูไนเต็ดลงแข่ง สี่ นัดมี ห้า คะแนน อันดับที่ สิบสี่ ไบรตันลงแข่ง ห้า นัดมี ห้า คะแนน อันดับที่ สิบห้า นอตติงแฮมฟอเรสต์ลงแข่ง ห้า นัดมี ห้า คะแนน อันดับที่ สิบหก เบอร์ลี่ลงแข่ง ห้า นัดมี สี่ คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด เบรนท์ฟอร์ดลงแข่ง ห้า นัดมี สี่ คะแนน อันดับที่ สิบแปด เวสต์แฮมยูไนเต็ดลงแข่ง ห้า นัดมี สาม คะแนน อันดับที่ สิบเก้า แอสตันวิลล่าลงแข่ง สี่ นัดมี สอง คะแนน และอันดับที่ ยี่สิบ วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ลงแข่ง ห้า นัดยังไม่ชนะใครมี ศูนย์ คะแนน ส่วนในคืนนี้คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่ ห้า ซันเดอร์แลนด์ที่จะลงแข่งกับแอสตันวิลล่าในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา บอร์นมัธจะลงทำการแข่งขันกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา และคู่บิ๊กแมตช์อาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาที สามารถรับชมผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในลีกอื่นๆได้ทาง Sportbar News